พร้อมบอกก็ได้พูดคุยกับผู้เสียหายแล้วก็ไม่เคยทราบว่ามีผู้เสียชีวิตมาก่อนถ้าทราบเนี่ยก็คงไม่ยอมให้เกิดขึ้น ขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตและแสดงความเสียใจ หลังจากรับฟังเรื่องของผู้เสียหายรู้สึกเสียใจมากเพราะว่าแต่ละคนได้รับผลกระทบต่อชีวิตหนักมากเรื่องนี้ต้องเยียวยาต้องช่วยตนจะรับผิดชอบเต็มที่ที่สุดจนกว่าจะไม่มีอะไรเหลือ ส่วนเรื่องรายละเอียดก็ต้องเป็นไปอย่างเหมาะสมกับทุกคนเพราะว่ามีผู้เสียหายเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้บอสพอยังบอกด้วยว่าที่ผ่านมาเคยถูกเรียกรับเงินเป็นประจำแล้วก็เคยให้เงินไปจริงๆแต่ว่าไม่ใช่ทุกเดือนส่วนคลิปเสียงที่ออกมาล่าสุดนั้นเป็นคลิปที่เกิดขึ้นเมื่อ2 ปีก่อนไม่เกี่ยวกับคดีนี้ ขณะที่การจ้างดารานักแสดงบางรายยอมรับว่าให้ผลตอบแทนตามยอดขายทุกๆเดือนแต่บางรายจะเป็นสัญญาพรีเซนเตอร์สินค้าบางตัวเท่านั้น ด้านนายปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์หรือว่าคุณบอยปกรณ์นะครับก็เดินทางไปที่บก.ปคบ.วันนี้บอกว่ามาให้ความร่วมมือกับตำรวจใน3เรื่องครับเรื่องแรกคือพาผู้เสียหายมาร้องเรียนและเข้ามาแจ้งความเป็นการประกาศจุดยืนว่าจะเคียงข้างผู้เสียหายและอยากรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นเชื่อว่าตนถูกใช้เป็นเครื่องมือจนทำให้มีผู้เสียหาย เรื่องที่2คือจะมาให้ปากคำโดยยินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามกฎหมายและ3จะลงบันทึกประจำวันเกี่ยวกับบริษัทเพื่อปกป้องสิทธิ์และจะเอาผิดบริษัทที่ไม่ได้บอกข้อมูลที่แท้จริงทำให้เข้าใจผิดและเกิดความเสียหายขึ้นมา ทั้งนี้หลังจากให้ปากคำนานกว่า4ชั่วโมงคุณบอยก็ออกมาพบกับผู้เสียหายยกมือไหว้พร้อมกับกล่าวคำขอโทษก่อนจะบอกว่ารู้สึกโล่งใจมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้สบายใจได้ชี้แจงตามข้อเท็จจริงมีเอกสารยืนยันยอมรับว่ารู้สึกผิดที่มีส่วนทำให้มีผู้เดือดร้อนเป็นจำนวนมากครับ แน่นอนว่าหนึ่งในประเด็นร้อนก็คือคลิปเสียงที่คล้ายๆกับนักการเมืองคนหนึ่งคุยกับบอสพอนะครับเป็นการเรียกเงินจ่ายรายเดือนขอมากกว่าเดือนละ100,000 บาทเพราะว่าต้องไปดูแลคนอื่นแล้วรับปากว่าเดี๋ยวจะเคลียร์เรื่องให้ล่าสุดวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวออกมาเพิ่มเติมครับ นายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎรเปิดเผยเลยนะครับว่าเดี๋ยวจะมอบหมายให้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรไปตรวจสอบโดยด่วนครับโดยเรื่องนี้ยังเป็นข้อกล่าวหาอยู่ต้องมีการสอบสวนข้อเท็จจริงและก็คงไม่ยากถ้าหากมีผู้เสียหายมายืนยันทางสภาก็จะตรวจสอบให้ทันที ส่วนกรณีกรรมาธิการที่ไม่ได้เป็นสสแล้วมาเรียกรับผลประโยชน์นั้น ก็จะต้องให้ทางตำรวจดำเนินการนะครับเพราะการแอบอ้างและหาผลประโยชน์แบบนี้ถือว่าเป็นความผิดที่มีโทษทางอาญา ด้านนายสามารถเจนชัยจิตวณิชรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐออกมาปฏิเสธครับบอกว่าคลิปเสียงดังกล่าวไม่ใช่เสียงของตนและหากใครมาพาดพิงหรือว่ามากล่าวหาก็จะดำเนินการทางกฎหมายทันทีเมื่อนักข่าวถามว่ารู้จักบอสพอหรือไม่นายสามารถถามกลับว่าแล้วเคยเห็นรูปตนถ่ายกับบอสพอหรือเปล่าก่อนที่จะวางสายไป มาดูที่ฝั่งนายเลิศศักดิ์พัฒนชัยกุลในฐานะประธานกรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินและยาเสพติดยืนยันว่ากรรมาธิการปปง.ทำทุกเรื่องอย่างตรงไปตรงมาไม่เคยมีการเจรจาต่อรองหรือทำให้ประชาชนเดือดร้อนก็ขอให้ติดตามการทำงานซึ่งจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองว่าไม่มีใครมาบีบมาเจรจาหรือว่ามาล็อบบี้ได้นะครับ ต่อเนื่องที่บอสหมอเอกนะครับที่ก่อนหน้านี้ชาวเน็ตจับโป๊ะว่าเป็นหมอเถื่อนหรือเปล่าล่าสุดแพทยสภารวบรวมหลักฐานไปร้องเอาผิดแล้วครับ นายแพทย์อิทธิพรคณะเจริญเลขาธิการแพทยสภาเข้ายื่นหนังสือต่อตำรวจปคบ.เพื่อร้องทุกข์ดำเนินคดีกับนายฐานานนท์หรือว่าบอสหมอเอกหนึ่งในทีมบริหารของบริษัทขายตรงที่มีการแอบอ้างตัวเองว่าเป็นหมอเป็นแพทย์ คุณหมออิทธิพรบอกว่าภาพที่ปรากฏในสื่อบอสคนดังกล่าวมีพฤติกรรมคล้ายกับเป็นแพทย์ประกอบวิชาชีพไปตรวจคนไข้รักษาอาการทั้งที่ตรวจสอบแล้วพบว่าจบเพียงเทคนิคการแพทย์ไม่ได้จบปริญญาโทและปริญญาเอกด้วยจึงไม่ปรากฏชื่อในทะเบียนการขออนุญาตผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม ทั้งนี้พฤติกรรมดังกล่าวอาจจะทำให้สังคมเข้าใจผิด รวมทั้งยังพบว่าใบประกอบวิชาชีพเทคนิคการแพทย์ก็หมดอายุไปแล้วกว่า 6 ปีแพทยสภาจึงรวบรวมหลักฐานเป็นคลิปที่บอสคนดังกล่าวแสดงตนแอบอ้างว่าเป็นแพทย์และใช้อุปกรณ์ทางการแพทย์มามอบให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบด้วยนะครับ ดูเรื่องของธุรกิจขายตรงมาหลายกรณีแล้วขยับมาดูเรื่องของน้ำท่วมกันบ้างแม้ว่าหลายจุดสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแต่ที่ลำพูนตอนนี้น้ำไม่ระบายกลายเป็นน้ำเน่านะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะใช้เวลาประมาณวันสองวันถึงจะสูบน้ำออกได้ครับ เจ้าหน้าที่ชลประทานจังหวัดลำพูนและเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำพูนเร่งสูบน้ำที่ท่วมขังที่บ้านหลุกหมู่ 8 ตำบลเหมืองง่าที่อำเภอเมืองลำพูนออกนะครับหลังจากที่นี่ถูกน้ำท่วมขังมานานหลายวันแล้วน้ำเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งกระทบกับชาวบ้านโดยตอนนี้ยังมีบ้านที่ถูกน้ำท่วมประมาณ 50 หลังคาเรือน นายสุพรวัฒน์สุรการผู้อำนวยการโครงการชลประทานลำพูนเผยว่าหลังจากมีการระบายน้ำออกจากพื้นที่บ้านหลุกส่งผลให้ปริมาณน้ำที่ท่วมขังลดลงอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้น้ำที่ยังท่วมก็เนื่องจากบางจุดเป็นแอ่งกระทะไม่มีที่ระบายออกหรือว่าไหลออกได้ช้า ตอนนี้ได้ตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ให้เร็วขึ้นคาดว่าจะใช้เวลาอีกวันสองวันจะสามารถ เร่งระบายน้ำออกได้ทั้งหมดนะครับ ด้านเจ้าหน้าที่ทหารและภาคส่วนต่างๆตอนนี้ก็ยังเห็นภาพของการฟื้นฟูทำความสะอาดบ้านเรือนของประชาชนครับโดยเฉพาะที่พื้นที่บ้านไม้ลุงขนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายแม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านมากว่า1เดือนแล้ว โดยพื้นที่บ้านไม้ลุงขนเป็นพื้นที่ราบต่ำยังคงมีน้ำท่วมขังปริมาณดินโคลนที่มากับน้ำเข้าไปอุดตันในท่อระบายน้ำบางจุดโคลนเริ่มจะแข็งนะครับทำให้ยากลำบากต่อการขนย้าย เช่นเดียวกับที่หมู่บ้านธนรักษ์ตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายเจ้าหน้าที่ยังคงทำความสะอาดฟื้นฟูบ้านเรือนเช่นกันเพื่อคืนบ้านเรือนให้แก่ประชาชนตามแผนฟื้นฟูของรัฐบาลครับ เรื่องต่อไปสร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านไปทั่วเลยครับหลังมีหญิงโคราชโพสต์ลงไปในโลกออนไลน์อ้างว่าจะก่อเหตุกราดยิงที่ห้างสรรพสินค้าพอตำรวจไปจับเจ้าตัวอ้างว่าเครียดเพราะว่ามีปัญหาครอบครัวครับ ตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาสอบปากคำนางสาวบังออนอายุ 31 ปีชาวอำเภอปักธงชัยผู้ต้องหาที่โพสต์ข้อความลงในเพจ Facebook อ้างว่าจะไปก่อเหตุกราดยิงภายในห้างสรรพสินค้าที่จังหวัดนครราชสีมาพร้อมกับลงภาพอาวุธปืนที่ใส่อยู่ในกล่องด้วยก็สร้างความตื่นตระหนกให้กับชาวบ้านนะครับเกรงว่าจะเกิดเหตุซ้ำเหมือนปี 63 ทำให้ตำรวจก็ระดมกำลังค้นหาจนพบผู้โพสต์ครับจากการสอบสวนนางสาวบางออนสารภาพว่าเป็นผู้โพสต์จริงอ้างว่าทำไปเพราะเครียดมีปัญหาครอบครัวและไม่มีงานทำ ตำรวจยังบอกว่าผู้ต้องหามี user Facebook ถึง 4 user อยู่ระหว่างการตรวจสอบเชิงลึกว่าโพสต์อะไรที่ผิดกฎหมายอีกบ้าง ส่วนประวัติคดีพบว่ามีคดีอาญา 4 คดีนะครับลักทรัพย์และอาวุธปืนและไม่มีประวัติรักษาการป่วยทางจิตด้วยวันพรุ่งนี้จะนำตัวส่งให้อัยการดำเนินคดีตามกฎหมายพร้อมฝากแจ้งไปถึงประชาชนว่าขณะนี้ทุกอย่างกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับ ส่วนที่ยังปั่นป่วนวุ่นวายก็เห็นจะเป็นวงการบันเทิงนะครับเดี๋ยวให้คุณทิชาพชรวรรณเล่าให้ฟังครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพชรวรรณในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะ ยังอยู่ด้วยกันในช่วงหยุดยาวค่ะ มีข่าวบันเทิงอะไรที่น่าสนใจบ้าง มาอัปเดตกันนะคะ ข่าวแรกของเรามาเริ่มกันที่ประเด็นร้อนเรื่องบริษัทขายตรงค่ะ ที่งานนี้เนี่ยก็มีทั้งศิลปินดาราคนในวงการบันเทิงมีเอี่ยวเพียบเลยนะคะ วันนี้ก็เลยมีหลายๆ คนเนี่ยออกมาชี้แจงผ่านทางโซเชียลกันยกใหญ่เลยค่ะ กระแสสังคมยังคงตามขุดไม่หยุดนะคะ กับกรณีประเด็นร้อนบริษัทขายตรง ที่มีเหล่าศิลปินดาราหลายคนเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมค่ะ จนล่าสุดต้องพากันออกมาชี้แจง ยืนยันความบริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นดีเจมะตูม ที่ก็ได้โพสต์ข้อความร่ายยาวผ่านทาง IG นะคะ บอกว่าตัวเองเนี่ยได้รับการติดต่อผ่านทางบริษัทขายตรง ให้มาเป็น Special Guest ยืนยันว่าไม่ได้ถูกจ้างให้เป็นพรีเซนเตอร์ เป็นบอส หรือมีส่วนได้ส่วนเสียใดๆกับทางแบรนด์ เหมือนที่หลายคนเนี่ยเข้าใจ และไม่ใช่ถูกจ้างเปลี่ยนหุ่นเพื่อแบรนด์นี้อย่างแน่นอนค่ะทางด้านสาวลิเดียก็ชี้แจงว่าตัวเองเนี่ยเคยเป็นพรีเซนเตอร์มีสัญญาเพียง 1 ปีเท่านั้นนะคะตั้งแต่ปี 2561 โดยได้มีการแสดงคอนเสิร์ตร้องเพลงด้วยเท่านั้นไม่ได้มีการทำงานนอกเหนือจากนี้ส่วนภาพที่คุณแมทธิวก็รับหน้าที่พิธีกรในวันที่เธอแสดงคอนเสิร์ตร้องเพลงเท่านั้นค่ะส่วนหนุ่มป้องณวัฒน์หลังจากเจอชาวเน็ตเนี่ยขุดภาพว่าเคยเป็นหนึ่งในพรีเซนเตอร์สินค้าให้กับบริษัททางต้นสังกัดก็ได้ร่อนจดหมายเลยนะคะโดยยืนยันว่าป้องเป็นแค่พรีเซนเตอร์สินค้าไม่ได้มีส่วนในการวางกลยุทธ์หรือขายใดๆของบริษัทซึ่งเจ้าตัวก็รู้สึกเสียใจและเป็นห่วงผู้เสียหายเป็นอย่างมากจากนี้ก็พร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ต่อไปค่ะนอกจากนี้หนึ่งในนั้นเนี่ยมีภาพของตั้มวราวุธซึ่งก็เคยปรากฏตัวร่วมงานกับบริษัทอีกทั้งยังเคยออกรายการดังเพื่อโปรโมทการสอนเรียนยิง ad ด้วยนะคะจนล่าสุดเนี่ยตั้มได้โพสต์ข้อความว่าตัวเองเปิดบิลกับบริษัทขายตรงไป 250,000 บาทเหมือนกันและจะเตรียมรวบรวมหลักฐานเพื่อไปแจ้งความดำเนินคดีค่ะฝั่งหนุ่มลีซอก็ได้มีการชี้แจงว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นแม่ทีมอะไรทั้งนั้นแต่เป็นผู้เสียหายเช่นกันสูญเงินไปกว่า 250,000 บาทของไม่เคยขายยังไม่เคยชวนใครมาสมัครใดๆอีกด้วยค่ะ มาต่อกันที่ภาพยนตร์ในตำนานอย่างวัยเป้งนักเลงขาสั้น 2 นะคะ 10 ปีผ่านไปเนี่ยไม่รู้ว่าเป้งกับแปงเขายังรักกันเหมือนเดิมไหมรอชมได้ 23 ตุลาคมนี้ค่ะ ใครโตมากับวัยเป้งมากองรวมกันตรงนี้เลยค่ะเพราะผู้กำกับฝีมือดีพจน์อานนท์นำภาพยนตร์แอคชั่นของลูกผู้ชายในตำนานวัยเป้งนักเลงขาสั้น2กลับมาสร้างอีกครั้งในรอบ 10 ปีแต่งานนี้ 10 ปีผ่านไปเป้งแปงยังรักกันเหมือนเดิมหรือไม่นั้นไม่รู้นะคะแต่ดูเหมือนว่าความหล่อเท่เนี่ยจะทวีคูณมากกว่าภาคแรกแน่นอนเอาเป็นว่ามาร่วมปลุกความเป็นวัยเป้งไปพร้อมกันทุกพื้นที่ได้ในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศวันที่ 23 ตุลาคมนี้ค่ะ
ตอนนี้กูรู้เหตุผลแล้ว ว่าทำไมพวกเธอถึงยกพวกมาตีกัน การใช้อารมณ์แก้ปัญหาเนี่ยมันส่งผลเสียไปหมดอะ
เด็กสองคนนี้เนี่ยถูกแจ้งข้อหาเจตนาฆ่าผู้อื่นโดยถึงแก่ความตายนะคะ
ถ้ามันอยากเป็นนักเลงเธอก็สอนให้มันเป็นนักเลงที่ถูกต้องสิ
พวกน้องคนนี้ดีนะมีแม่ก็ไม่เห็นมีแม่แบบคนอื่นบ้างเลย
ส่วนซีรีส์เรื่อง Remember จำจนตายนะคะคืนนี้เข้มข้นแน่นอนค่ะเพราะว่าทนายหนุ่มไฟแรงเขาเอาจริงสุดๆค่ะ เรียกว่าเดินหน้าลุยเต็มที่ไปกับซีรีส์ Remember จำจนตาย ที่หลังจากศาลตัดสินให้มารุตรับโทษประหารนะคะ แม้แต่ทนายความเบอร์หนึ่งอย่างทศพลเนี่ยก็ช่วยอะไรไม่ได้ งานนี้ทีพบก็เลยตัดสินใจ ช่วยเหลือพ่อด้วยตัวเอง ด้วยการเรียนกฎหมายแล้วก็ทำอาชีพทนายความ เพื่อล้างแค้นให้กับพ่อค่ะ และตอนนี้เขาพร้อมลุยเต็มที่เพื่อล้างบางคนชั่วแล้ว ติดตามความสนุกได้คืนนี้เวลา 20:30 น.ทางช่อง Mono29 ค่ะ
จำเลยมารุต คำลงทันรับโทษประหาร
ฉันอยากจะให้แกแพ้คดีนี้
ไม่มีเหตุผลอะไรที่ดิฉันจะต้องถอนตัวจากคดีนี้
Remember จำจนตาย ทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.
คืนนี้ EP ใหม่ไม่อยากให้พลาดกันนะคะ เพราะว่าทีพบเขาไป up level มาแล้วเรียบร้อย จะมาล้างแค้นให้กับคุณพ่อได้สำเร็จหรือไม่ต้องติดตามเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้ Remember จำจนตาย วันนี้ปิดท้ายกันนะคะสำหรับ Monomax อยากชวนทุกคนมาฟินฉ่ำใจไปด้วยกัน กับซีรีส์ที่มีทั้งภาคไทยแล้วก็ซับไทย ครบทุกเรื่องเลยค่ะ มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษสำหรับทุกเครือข่ายทำยังไงหยิบมือถือขึ้นมาแล้วกดตามได้เลยจ้ะ
หน้าฝนแบบนี้มาดูซีรีส์ให้ชุ่มฉ่ำหัวใจ เติมความหวานไปกับซีรีส์โรแมนติกมากมาย ที่จะทำให้คุณหัวใจเต้นแรง ดูโมโนแม็กซ์ได้ไม่อั้น ทุกที่ทุกเวลาในราคาสุดพิเศษ ลูกค้า AIS เพียง 59 บาทต่อเดือน กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ลูกค้า True d t a c เพียง 89 บาทต่อเดือน กดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก รีบสมัครแล้วไปฟินกันเลย
และนี่ก็คือข่าวบันเทิงทั้งหมดที่ทิชานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ช่วงนี้ส่งต่อให้กับคุณพบเอกเลยค่ะ
ขอบคุณคุณทิชาด้วยนะครับ ฝากช่องทางออนไลน์ของ mono29 ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญตลอด 24 ชั่วโมง ยังไงพักผ่อนวันนี้วันหยุดอีกหนึ่งวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาทำงานกันนะครับ นี่คือโมโนข่าวค่ำครับ ผมแบงค์พบเอกพร้อมทีมข่าวและทีมงาน คืนนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ